ดูบอยกับโบดีกว่ามาร่วมคอนเสิร์ตนะคะ ก็จัดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ร้านหลังรัชดาลัยอ่ะอินช์ผับ
อ๋อ ค่ะ
นะคะ ก็คือเขาเคยมีข่าวด้วยกัน
อืม
พี่บอยไปจีบโบ แต่โบไม่เอาบอยอะไรอย่างงี้ เล่นละครเวทีด้วยกัน
อ๋อ
นะคะคราวนี้ก็เพิ่งมาเจอกันอีกทีหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ บนเวทีคอนเสิร์ตก็ถามถึงนั่นแหละข่าวข่าวของทั้งคู่
ค่ะ
กิ๊กกักกันหรือเปล่านู่นนั่นนี่แล้วก็ตบท้ายกับมาร์ค v11 อะไรเงี้ย
ค่ะ
บางคนก็มองว่ากระแสตรงนี้ทำให้แบบAF ดูแบบ
ดูแย่
ดูแบบคะแนนนิยมตกต่ำเลยอ่ะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คนไม่ชอบคนไม่ปลื้มอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ในฐานะรุ่นพี่นี่จะว่ายังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็ต่อซานิไปเลย
ค่ะ
ซานิซินินะนะคะเขาก็ยืนยันนะคะว่ากับคุณออฟ AF6 นี่
โอ้
เพื่อนเท่านั้น
อื
ขำๆอีกแล้วตลอดนะคะ
ม จับคู่ตลอด
ค่ะเราไปดู AF ให้ฉ่ำใจกันเลยนี่
ค่ะ
นะคะ ก็เป็นหนึ่งสาวเดียวที่ร่วมคอนเสิร์ต 3D นะคะ
ค่ะ
ช่วงวันนี้มีแต่ AF ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ
จัดไป
นะคะ ก็จะได้สลับกับเดอะสตาร์บ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นบอยโบหรือว่าเป็นซานี่ AF ค่ะ เอาคู่นี้ไม่เจอกันนานนะคะเนี่ย
ก็
สักพักหนึ่ง
สักพักใหญ่ๆใช
เดือนกว่า2 เดือนครับ
คิดถึงไหมคะ
่
ไม่ได้ชงไม่ให้
พี่ถึงพี่จักรพี่จักรีนเหรอ
โอ้
ก็คิดถึงอยู่แล้วพี่บอยก็เป็นสีสันของคณะ
คิดถึงครับคิดถึง
AF
ค
เจอทีไรก็แบบสนุก
ณะตลกเหมือนตลกครับ
เจอทีไรก็แบบมีแต่ความสุขความสนุกคิดถึงคนมาแป๊บแป๊บแป๊บแบบปล่อยมุกแป๊กแป๊กใส่อะไรเงี้ยก็มีป่ะ
แต่เรามีทวิตในทวิตแซวกันอยู่อะไรมีแซวกันอยู่บ้าง
แซวเรื่องอะไรกันล่ะคะน่ะ
ก็แซวเรื่องมุกแป๊กมั่งอะไรบ้างนะฮะ <laughs> เข้าตลอด
ไม่แต่พี่บอยผอมลงนะเนี่ยไม่เจอวัน
ครับผมผอมลงครับ
ทำอะไรมาน่ะ
ก็ฟิตเนสแล้วก็งดอาหารไม่มีจะกิน เอาเงินไปลงค่าทัวร์หมดแล้ว
เขาทำธุรกิจตอนนี้
อ่า
เป็นไงคะวันนี้มาโชว์ featuring กับชาวร็อกชาวฮิปฮอปกันด้วย
ก็สนุกสนานเนาะมันเป็นอีกหนึ่งอันเรามีโอกาสได้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยกับ True Money ครับก็ครั้งนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตที่คืนให้กับคนผู้บริโภคลูกค้า
ค่ะ
True Money อะไรเงี้ยได้มาสนุกกันมามันกันก็ดีครับสนุกดีมีศิลปินมาเยอะ
ค่ะสีส้มด้วยเนาะ
สีส้มด้วยครับส้มดำส้มดำ
เขาคอน
พยายาม
วันนี้เขาเป็นชากิล่าครับวันนี้ชากิล่าสะบัดแบบว่า
เซ็ปต์ ก้น
สะบัดก้นเล็กๆ
ค่ะอันนี้ คอนเซปต์อะไรคะเสื้อผ้า
แต่เสื้อผ้าเหรอครับก็ไม่มีอะไรครับหนุ่มแบงค์ครับแบงค์
หนุ่มแบงค์
เป็นแบบดำส้มกันนั่นเองเพราะสีส้มเป็นสีของ True Money ครับ
ค่ะจะโยงเข้ามานี่สกอยที่ไหนคะ
ไม่ใช่นะคะไม่ก็คือเห็นว่าวันนี้เป็น
สอน
สอนท้ายนั่งมอเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย ไปไม่ถูกเลย
ก็แบบ
ร้องนิดนึง
คือใช่เราด้วยความที่อยู่ในฮิปฮอปแล้วคือเพลงของทุกเพลงที่โบเลือกมาเป็นเพลงเร็วแล้วก็แบบค่อนข้างที่จะกระฉับกระเฉงทะมัดทะแมงโบก็เลยเลือกที่จะแบบว่าปกติเวลาโบใส่บูทเนี่ยคือจะเป็นอะไรที่โบ
แดนแดน
move ได้ง่ายที่สุดแล้วจะกระโดดจะอะไรตีลังกาจะอะไรเงี้ย
ตีลังกา
ไม่ถึง
นี่ขาเจ็บนะถ้าไม่เจ็บนี่มันกว่านี้อยากจะโชว์จริงๆเลย
น้องโบไปทำอะไร
อ๋อเนี่ยเหรอ
น่ากลัวมากอ่ะ
มา
ตกบันไดมาค่ะแต่นี่ดีขึ้นเยอะแล้ว
ถ่ายละครถ่ายละคร
ดีขึ้นเยอะแล้วตอนแรกมันดำปิดเลยนี่ดี
นี่ถ้าไม่มีแผลนี่นะโอ้โหเธอเต้นแบบ
ใช่
ลืมแกะลืมแกะ
แรงมาก
ยังไม่แก่ยังไม่แก่ ค่ะด้วยความที่อย่างงี้ก็เลยใส่บูทมาแล้วก็ขาสั้นเป็นอะไรช อบใส่อย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็มัน movement สะดวกก็เลยเข้าคอนเซ็ปต์
แต่ไม่เดี้ยงไม่เด้งนะคะเนี่ย
ไม่ได้ยังค่ะยังได้อยู่ค่ะ
โอ้ หลายคนถามถึงเลขขายฝันจะมีรอบ3ไหมคะ
อุ้ยจริงเหรอ
จริงเหรอ
ได้ยินมาแว่วๆครับได้ยินมาแว่วๆได้ยินแว่วๆเหมือนกันนะตอนนี้ก็รออะไรไม่รู้อะ
เอาอีกเหรอ
จริงเหรอ
รอช่วงโอกาสมั้งไม่รู้เหมือนกัน
ถ้ามีก็ดีค่ะอยากให้ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ชมนะคะแล้วอยากดูก็แบบเรียกร้องมาเยอะๆเรียกร้องมาเยอะๆนะคะพวกเราก็ยินดีที่จะเล่นอยู่แล้วอ่ะ
พูดกันก่อน เรียกร้อง ถ้ามีนะถ้ามี restage ก็ดีครับก็อยากเล่นครับแล้วก็อยากให้ทุกคนที่ยังไม่เคยดูแล้วก็พลาดโอกาสไปเนี่ยอยากให้
ใช่
มาดูกันเยอะๆอะไรเงี้ยเพราะว่าพอ
ใช่
เราเสร็จไปแล้วไม่เล่นแล้วค่อยพูดกันมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะเราไม่ได้ทำซีดีด้วย
ใช่เพราะว่าเป็นละครเวทีที่ดีมากแล้วก็อยากให้ทุกคนไทยทุกคนยิ่งช่วงเนี้ยอยากให้มาดูมากๆถ้ามีก็ดีค่ะยินดีมากเลยค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันแบบเฮฮาปาร์ตี้มีความสุขไม่จีบกันไปเลยล่ะคะ
บ้านเหมือนกัน
เอาอีกแล้ว
เอาอีกละ
เชียร์อีกแล้ว
งงไหมละ
เปิดร้านกาแฟเลยไหมคะ
อาแจ็ คเชียร์แล้วอาแจ็คอ่ะ
เปิดร้านกาแฟ
ตลกเลยนะอาแจ็คอ่ะ
ก็อยากให้คนไทยได้กันไม่ก็มีข่าวด้วย
เอา มันแรงตรงนี้แหละ
มีข่าวตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีข่าวอะไร
ไม่เราเพราะว่า
ให้โอกาสมองตาพี่บอยก่อน
พี่วายว่าไงอ่ะเราจะ ไม่เพราะว่าเรามันเกินแบบมันเกินขั้นนั้นมาแล้วคือแบบเหมือนว่าเราแบบเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันจนทำงานจนแบบสนิทใจแล้วแบบมันแบบ
เพื่อนกันดีกว่า ก็ตอนนี้ผมเล็งนักข่าวทีวีพูอยู่ด้วย
คือแบบ ที่ใส่เสื้อสีน้ำตาลใช่ไหมคะใส่แจ็ค
อ๋อ
ใช่ใช่
เก็ตออกหนังสี
ก็กะว่าจะไปทัวร์
วันนี้เรียบร้อย
น้ำตาล
ญี่ปุ่น
สุดๆแล้วเนี่ย
ไม่ค่ะเปิดออกมาก็แบบว่า
โอ้
อันนี้หนูก็จะ
อ๋อไม่หรอกหรือว่าพี่บอยแอบมีคนรู้ใจแล้วป่ะคะ
อ้าวน่ะนี่ไงนี่ไง ก็มีคนคุยมีอะไรครับมีครับ
ค่ะน้องโบซับน้ำตาไหมคะ
ครับ
ไม่ได้หนูสวยเลือกได้
เลือกได้บอกมีพระเอกมาชอบเขาเยอะมาก
อะไรอะไร
ผมไม่อยากจะพูด
อะไร
ไปกองไหนก็แบบโอ๊ยฝากบอกน้องโบด้วยน้องโบน่ารักมากชอบมากอะไรอย่างเงี้ย ข้ามไปเลยข้ามหน้าผมไปเลย
แล้วโบไม่เลือกใครสักคนเหรอคะคนก็ติด
ก็ยังไม่มีช้อยค่ะก็ถ้าที่แบบยังไม่เห็นมีเลยค่ะ
ได้จิ้มตาเลย
แล้วก็ดูไปเรื่อยๆค่ะดูไปว่าใครเข้าตาค่อยว่ากัน
หลายๆ
เพราะเดี๋ยวนี้บทนางวิญญาณนางร้ายเข้าสิงเลยเดี๋ยวนี้
ต้องสวยเลือกได้สวยเลือกได้
ปิดท้ายกันละครแต่ละคนช่อง3เหมือนกันมีอะไรกันบ้างคะตอนนี้อ่ะ
น้องโบก่อนดีกว่า
ทางช่อง3นะคะก็มีสืบสวนปนรักแล้วก็แฝดนยะค่ะ
โอ้โหบทก็คือว่า
แฝดนยะนี่เล่นร้ายค่ะแล้วก็สืบสวนปนรักนี่เล่นเป็นคู่รองคู่สามค่ะแต่ว่า เรื่องเขาชื่อการซึ่งยังรอ on air อยู่ทางช่องไทย PBS อันนั้นเป็นนางเอกแต่ว่ายังรอ on air
เสร็จไปแล้วเรื่อง นั้นก็มีบทดีเนาะบทดีเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
สึกยังคะพระเอก
ยังไม่ทราบยังไม่ได้ยินเลยเนาะยัง
3 เดือนแล้วยังอ่ะ ไม่ได้ยินเลยครับว่าพระโป๊ปสึกหรือยังครับจริงๆน่าจะยังมั้งครับผมว่าถ้าสึกแล้วน่าจะเป็นในนี้กัน
แต่ว่าแกไปท่านไป 3 เดือนนะคะ น่าจะรู้ค่ะ
ค่ะอันนี้ราคาแน่นเหมือนกันละคร
ครับมีเพลงรักริมขอบฟ้าที่ถ่ายเสร็จไปแล้วแล้วเมื่อวันนิดาผมเพิ่งปิดตัวเมื่อวานนี้เองครับแล้วก็กำลังจะถ่ายคู่เดือดอยู่3เรื่องครับ
เร็วเหมือนต้อง
เลวครับคู่เดือดนี่เป็นคนเลวบ้างอยากเป็นคนเลวดูโอ้โห เป็นคนดีมาเยอะละไม่ได้ดีใช่ไหม
ค่ะ ทัวร์ญี่ปุ่นเป็นไงบ้างคะโปรโมทกันหน่อยนิดนึง
ดีครับผมก็กำลังจะไปแล้วเดินทางแล้วครับอาทิตย์หน้าก็เดินทางไปลาเวนเดอร์กันแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวจะเอาภาพมาฝากแล้วก็เร็วๆนี้จะไปเกาหลีกัน
น้องโบว่างไปกับพี่บอยไหมคะ
ใช่แล้ว
โอ้ยถ้า ว่ามาก็ดีค่ะฟรีไหมคะ
นี่ไงตรงนี้แหละ
ประเด็น
มันคำว่าฟรีนี่แหละ
มันฟรี ไม่หรอกถ้าโบไปจริงโบก็ต้องเสียเงินโบต้องอุดหนุนพี่ชาย
แน่นอนที่สุด
จะไป ขอไปฟรีได้ยังไงไม่ได้
แต่ไม่ไปไงแต่ไม่ไปไงพูดมาอย่างดีเลยแต่ไม่ไป
ไม่ก็ตอนนี้ช่วงน้องก็มีงานหนูก็ขอให้มีงานเข้ามาเรื่อยๆก็คงขอไม่ว่างที่จะไปอะค่ะก็
ค่ะสุดท้ายเป็นความ
อยากมีงาน
ครับ
คิดเห็นนะคะ
ครับผม
ก็ค่อนข้าง sensitive นิดนึงกับมาร์ค v11 อะไรเงี้ยกับกระแสกลายเป็น AF อะไรเงี้ยคนอาจจะมองเรา negative นิดนึงตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วมันก็เป็นข่าวแรงเหมือนกันเนาะแล้วก็จริงๆแล้วผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องอย่างที่พี่แจ็คบอกมัน sensitive พอสมควรแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเขาออกมาขอโทษแล้วอะไรแล้วก็ คือยังไงอะผมว่าเรื่องนี้มัน ก็ให้มันจบไปดีกว่าครับแล้วก็ลืมมันไปซะก็คิดว่า เด็กคนนึงอาจจะยังไม่โตหรือว่าเขาอาจจะมีการก้าวผิดไปบ้างอะไรบ้างคือไม่ใช่ผมเข้าข้างกันเองนะครับแต่ผมมีความรู้สึกว่าโอเคคือน้องเขาก็ออกมาแถลงข่าวแล้วก็คือผมก็อยากจะแบบให้อภัยกันแล้วก็จบกันไปดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ผมว่าอยากจะให้แบบเป็นตัวอย่างสำหรับเยาวชนทั่วไปแล้วกันสำหรับคนที่คิดว่าเอาสื่อพวกนี้ มาใช้ในทางที่คิดว่าอาจจะคึกคะนองหรือว่าอาจจะทำไปด้วยความรู้สึกแค่ ก็ผมก็เป็นคนเหมือนแบบแค่รู้สึกว่าก็เป็นคนนึงที่อยากจะระบายอยากจะพูดอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้าเราจะเป็นยังไงหรือว่าอะไรคือทำอะไรให้เขาคิดเขาเรียกว่ามีสุภาษิตนะครับให้คิดหน้าคิดหลังให้ดีๆแค่นั้นเองฮะก็เหมือนแบบจะทำอะไรก็คิดหน่อยละกันอะไรเงี้ยครับแต่ผมรู้สึกว่าก็จริงๆไม่ได้ติดตามอะไรมากมายนะครับแค่ให้ความคิดเห็นแค่นี้แล้วกัน
กลัวคนดู AF7 น้อยอะโบ
ก็จริงๆโบว่ามัน อันนี้มันก็แล้วแต่วิจารณญาณของคนดูอะค่ะโบว่าบางทีคนดูเขาก็
ใช่ครับ
ไม่ เห็นหลายคนนะเขาก็ไม่ได้หยุดดู AF เพราะว่าประเด็นนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า โบว่าอาจจะ ไม่แน่คนดูน้อยหรออันนี้โบไม่ได้ติดตามว่าไม่ได้คุยว่าใครดูแต่เท่าที่คุยส่วนใหญ่คนเขาก็ดูกันนะใช่ใช่ก็ยังเท่าที่คุยกันอย่างแบบไปเวลาไปกองละครแบบพี่ๆคนก็พูดถึงเรื่อยๆว่าถามว่าเชียร์ใครหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังดูกัน
ก็ยังอยู่เหนียวแน่นเหมือนเดิม
เรื่องนี้มัน sensitive นะผมว่านะบางทีเราถามเราก็แบบไม่ค่อยคือไม่รู้เราจะตอบไปแล้วไปโดนใจใครหรือเปล่าหรือว่าไม่ชอบใครหรือเปล่าคือแต่จริงๆแล้วเราก็เป็นกลางอ่ะเราก็อยู่ตรงนี้เราไม่มีฝักฝ่ายใดอยู่แล้วเราก็อยากให้ประเทศชาติสงบเราอยากให้ทุกคนรักกันอยากให้เมืองไทยกลับมาเหมือนเดิมอยากให้แบบเมืองไทยมีรอยยิ้มให้กันซึ่งทุกคนอยากให้เป็นนะครับก็คือเราอย่าไปคิดเรื่องพวกนี้เลยดีกว่า
ซึ่งบันเทิงเราก็คือหน้าที่หลักก็คือรอยยิ้มอยู่แล้ว
มันก็คือบันเทิงเริงใจทำให้ทุกคนมีความสุขดีกว่าอย่าแบบไม่อยากให้แบบเอาเรื่องแบบแบ่งแยกมาแบ่งแยกกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เชียร์พี่บอยกับน้องโบต่อไปเรื่อยๆ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ